สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มบุษยอนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรีวิวเกมอะไรคะ
Stray ค่ะ เป็นเกมที่คนเล่นจะรับบทเป็น
แมว
แมวค่ะ กด X เลยค่ะ X เลยค่ะ X เลยค่ะ
เอ็กตลอดเวลา
ใช่ เริ่มมาเกมหนึ่ง เราก็จะอยู่ที่
อะไรไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้ ฝนกำลังตกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝนกำลังตกพรำพรำมีกบร้องไหม
อบอบ <laughs> แล้วอันไหนคือตัวหนูเนี่ย
โอ้ เป็นแมวแล้ว เราจะได้บังคับตัวไหนเนี่ย
อันไหนคือ ไม่รู้ หนูต้องสุ่มใช่เขาสุ่มให้นะ เราไม่ได้สุ่มเอง
นั่นไงเราเป็นตัวนั้นละค่ะ
ขอให้เป็นสีเดิมใช่ไหม
อืม ใช่
มั้ง
อ่ะ เดินมาสิ ทักทายเพื่อนสิ
กดสามเหลี่ยม
กดปุ่มเลย สามเหลี่ยม
ขอเล่นห่างมันก่อนนะ
เล่นหางเธอหน่อย อย่ามาเล่นหางฉันนะ
แต่แต่เงียบเงียบเงียบ
เลียให้ด้วย
กดสามเหลี่ยมท้าทายเพื่อนตัวนี้บ้างสิ
ทำความสะอาดให้ฉันหน่อย
ต่างคนต่างเลีย อ่ะ เดินเป็นทักเพื่อนคนสุดท้ายสิ เขาจะว่ายังไง หวังว่าเธอจะเป็นเพื่อนสนิทของฉันได้นะ ขี่
โอ้ย
ไม่ ไม่
สู้ฉันเหรอ หรือเล่นกัน
เล่นกัน
แล้วเดินมือซะละไปไหนกัน โอ้ย นอนเทวดาเลย นอนบ้าง
เรื่องก็ค่อยๆจบ
ได้จบเกมแล้วค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> นี่คือตัวเดิมของเราใช่ไหม
ใช่ หมาเราสีอะไรนะ
แมวสีดำ ออกน้ำตาลออกเทา
สีแบบเปื้อนๆใช่ไหมคะ
สีเปื้อนๆอะ
แต่ตัวนี้เป็นแมวอะไรแมวส้ม
แมวส้ม แมวส้มเหมือนแมวส้มแบบบ้านฟ้า
เฮ้ยมีมีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมคนคนอยู่ตรงนั้นนะคะ
มันไม่ได้มีคน
เอามันคืออะไร
แมว
อ้าวแมว สวัสดีเพื่อนๆทั้งหลาย
<laughs>
ไปแล้วนะ
ลงไปด้วยก็ได้
สุ ฝนหยุดตกแล้วฉันมาเที่ยวเล่นได้
เย้เฮ้เย้เฮ้ หนูกำลังคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่ฝนตกหรือเป็นน้ำตกกันแน่
เปิดฉากมาเขาบอกว่า inside the wall
คือ
ข้างในกำแพง
<laughs>
แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าไหนข้าง ข้างในกำแพงหรือข้างนอกกำแพง
แล้วเราก็อยู่ตัวสุดท้ายเหมือนเดิม
หมาเราจะตกไหมไอ้แมวเราจะตกไหมคะ
คือหมาเนี่ย
อ้าว
อันนี้คือต้องบังคับเองแล้วนะ
ใช่เราต้องบังคับเป็นตัวแมวแมวส้มใช่ไหม
เมื่อก่อนนะ หนูอะบังคับไม่เป็น บังคับแบบนี้ค่ะ ทุกคน <laughs> โซเซโซเซ
ไหนกดวงกลมสิ
ไหนมันกลม
อืมเรียกเพื่อนมา โอ้ โอ้อ่ะเดินต่อไป
อืม ไปก็ได้ ตัวนั้นคือเพื่อนหนู ตัวนั้น ทำไมว่าตอนนี้เธอวิ่งหนีฉันแล้วล่ะ
เขาอาจจะบอกว่าตามมาตามมา
เธอ ฉันวิ่งเธอวิ่งข้ามน้ำ ฉันก็วิ่งข้ามน้ำ
อ่า
ฉันวิ่ง
ถ้ามีเครื่องหมาย x เราก็กดเครื่องหมาย x ใช่ไหมคะ
ฉันขอขวนเล็บด้วย
กดเล็บหน่อยเล็บ
โอ๊ย
แล้วกดอะไร L สอง R สองเพื่อขูด
เว้ยเว้ยสั่นน่ะ
อะไรสั่นตัวหนูสั่นเหรอคะ
เนี่ย ทุกคนดูนี่นะ เห็นไหม เห็นนิ้วหนูไหม
อ๋ออืม สั่นใช่ไหม
เห็นไหม
อืมค่ะ แมวสั่นจอยก็สั่นไปใช่ไหม
พอละพอละ
อ่ะไป
ฉันแกล้งฉันได้นะบูม
เป็นไงต่อเนี่ย
เธอขึ้นตรงนั้น
ตามเพื่อนขึ้นไป
ฉันขึ้นตรงนี้ ไปด้วยกันนะจ้าเพื่อนจ้า
กินน้ำไหม
กินน้ำดีกว่า กินน้ำแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ